ไปเที่ยวด้วยกันบนรถไฟ royalblossom จากหัวลำโพงเลย
เด็กๆหลุดมาจากโรงเรียนเต็มเลยเต็มขบวนเลยอ่ะวันเนี้ย
ข้าวหลามเจ้านี้อร่อยที่สุดในนครปฐมนะ
โอ้ โหใครไม่มีสักตัว
มาค่ะวันนี้ยังโอ Channel นะคะ เราพาคุณมาที่ไหนคะ
ครับ สถานีรถไฟหัวลำโพงครับเพราะว่าเราจะเดินทางไปสวนฝนปฏิพัฒน์ที่ปราณบุรีหัวหินครับ
ใช่ วันนี้เราจับมือกับช่อง Mom and Me Story นะคะจัดกิจกรรมคือพาแฟนคลับทุกคนนะคะไปเที่ยวด้วยกันบนรถไฟ
ครับ ครับ
royalblossom จากหัวลำโพงเลย
หนึ่งวันเต็มครับไปเช้าแล้วก็กลับมาตอนค่ำ
มาดูกันว่ากิจกรรมมีอะไรเยอะแยะมากมายวันนี้
ครับ
ทั้งวันเลยคุณจะไหวกันไหม
เหมือนจะมีเงาข้างหลังนะเนี่ย รู้สึกมีเหมือนเงาข้างหลังว่ะ ครับ
ทำอะไรอยู่
คือวันนี้เรากำลังมีดาราที่ตกงานว่างงานมาวันหนึ่งครับงานร่วมด้วย
ว่างงานวันเดียวเองวันนี้
แล้ว
เด็กๆหลุดมาจากโรงเรียนเต็มเลยเต็มขบวนเลยอ่ะวันเนี้ย
ครับนี่แล้วก็บอกว่ารถไฟขบวนนี้จองยากมากน่าจะเป็นโอกาสดีที่เราได้นั่งรถไฟขบวนนี้เที่ยวกันหนึ่งวันเต็ม
ตะกี้ในรถยังถามอยู่เลยถ้าฝนตกต้องปิดหน้าต่างเปล่ากลัวร้อนมาดูสิแอร์เย็นฉ่ำเลย
โอ้ ครับไม่ได้นั่งรถไฟมาอย่างน้อย30 ปีแล้วเนี่ย
ใช่อันนี้เขาขบวนใหม่แล้วสวยงามเลย
เดี๋ยวเราเก็บภาพให้ดูนะคะ อันนี้คือเราออกแล้ว ตามเวลาไหม ตอนนี้คือ 7:29จำไม่ได้เลยว่าเขาบอกว่าเขาจะออกกี่โมงเนี่ย บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนี่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่มาทิ้งเราไว้แบบนี้แล้วเราต้องไปเรียนกับแฮร์รี่พอตเตอร์เราจะอยู่ยังไงอ่ะ
สวัสดีฉันรอน รอนวิสลีย์
ฉันแฮร์รี่ แฮร์รี่พอตเตอร์
ขบวนการ ชานชาลาที่ 9/3/4
เริ่มต้นจากสถานีหัวลำโพงเขาเรียกหัวลำโพงเก่านะครับแล้วเราจะผ่านกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเราจะผ่านสถานีบางซื่อเราก็จะเดินทางไปไหว้พระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมนะครับใครที่อยากลงก็ลงนะครับใครที่ไม่อยากลงก็นั่งรถบนรถไฟได้ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบเรามีเสิร์ฟ ทุกท่านนะครับ
หรูหราหมาเห่า
หมูหลามหมาเห่าครับ วันนี้เราโชคดีนะครับที่ฝนไม่ตกมาก
นอกจากเราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวแล้วบนรถไฟเนี่ยก็มีกาแฟขายด้วย
เมื่อเช้าฝนตก ไปแล้วครับ
มันจะเป็นตู้ที่สามารถขายกาแฟได้เป็นตู้สุดท้าย ตอนนี้เราจะอยู่ท้ายขบวนแต่เดี๋ยวขากลับเราจะอยู่หน้าขบวนนะมีผลิตภัณฑ์ของมัมแอนมีอันนี้คือ
ผมด้วยนะครับไม่เคยนั่งเลยทั้งหมดขบวน royalblossom หรูหราครับเป็นรถไฟ
อะไรอะคืออะไร
ขบวน
ไตปลาก็เป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้ทั้งหมด
เป็นคนละสีครับ
นี่แล้วเราก็มีของแจกบนรถไฟนะคะ ก็เป็นน้ำ1 ขวด
นี่น้ำ
แล้วก็นี่
สถานีเหรอ
อยู่ในแพ็กเกจเหรอคะ
อุ้ย อยู่ในแพ็กเกจอาหารเช้า
ไม่ต้อง อ๋อ
อันนี้คือไม่ได้เสียตังค์เลยคนที่มาทุกคนเนี่ยจะได้รับของแจกแบบนี้สักคูนะคะ แล้วก็เป็นตะกร้อแล้วก็ลูกชุบแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ฟักทองค่ะ
ฟักทองนี่
ฉันเป็นคนเลือกเอง
อ๋อ นี่เป็นของเครือทิพย์นะคะ แจกทุกท่านที่ขึ้นรถไฟมากับเรามาดูเรื่อยๆนะว่าแจกอะไรบ้างเพราะว่าเราแจกกันยังไม่หยุดเลย มันจะแจกไปจนกลับอะไปดู
มาเร็ว ชวนเขาขึ้นรถ แล้วเขาจะได้ยินเราไหมเปิดหน้าต่างได้ป่าวะ
ด้านซ้ายมือนี่คือ
คุยไม่รู้เรื่องไปหัวหินหัวหิน
ประตูว่าอันหลัง
พอเราลงจากสถานีรถไฟเดินมาเนี่ยของกินเนี่ย เยอะมากมีทุกอย่างเลยถ้าของอร่อยเนี่ยเลยเนี่ยข้าวหูทอดข้าวหมูแดงข้าวหลามเยอะกินทั้งนั้นแล้วก็มีไก่ย่างมานครปฐมตอนเช้าๆเนี่ยของกินเยอะมากแล้วถ้าเดินไปถึงองค์พระเนี่ยก็มีอีกเยอะเลยนะ
เข้าตู้กาแฟให้เมื่อกี้พอดีพนักงานกาแฟเขาบอกว่าฝากด้วยนะคะหนูจะกงจะกุ้ง พี่วิลลี่ก็เลยชงกาแฟกิน เขาอยู่หน้าร้านข้าวหมูแดง3ก้อนของเขาอ่ะชิ้นใหญ่ใหญ่ อร่อยมาก
ฮะ
อือหือ
อร่อยไหม
อร่อยมากเต้าหู้มันแบบเด็ดมากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
แล้วทำดีมากเลยเต้าหู้ทอดเอาว่าถ่ายรูปป่ะ
ไปไหนอะ
2,000 years later.
ตกขบวนไหม
เดี๋ยวก็รู้
ค่ะ
บอกให้รถไฟเขารอได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อร่อยจังเลยอ่ะ
กินต่อ
จะจุกไหมเนี่ยวิ่งออกไปถ่ายรูปแล้วก็กลับไปกินเต้าหู้
จะมีข้าวหมูแดงมาเสิร์ฟตอนเป็นอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวพอตอนที่เราถึงสวนสนนะก็เป็นอาหารกลางวันไปที่อุทยานราชภัฏก็กลับมาขึ้นรถไฟก็มีข้าวเหนียวไก่
นานแล้วกินเยอะขนาดนี้ตายแล้วที่เอ่ยมาไม่มีผักเลยอ่ะเดี๋ยวหาไว้ นี่จริงๆนะถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องมีเวจจี้แล้วล่ะเนี่ย
จริงด้วยเหมาะมากที่จะพกมา
แนะนำควรจะต้องมีพกพาแล้ว
เราควรจะต้องพกมานะเพราะว่า
อันนั้นนี่เป็นเบอร์รี่นะพกยากแบบมันก็ใส่แค่นี้เองแต่ละกินทั้งวันกินทั้งวันไม่กินผักเลยเอาเวจจี้ไปกิน
อาหารพวกนี้ ใส่ได้ใช่ไหม ดีเหมือนกันเนาะ
โอ้ยมึงจะ tie-in อะไรนักหนานี่
อย่ากินเลยนะอย่ากินเลยนะ
เขาบอกว่าข้าวหลามเจ้านี้อร่อยที่สุดในนครปฐมนะแม่ลูกจันทร์ลองกินดู
แม่ลูกจันทร์ครับถ้ามานครปฐมนี่ต้องกินข้าวหลามแม่ลูกจันทร์
แม่ลูกจันทร์ ครับ
และนี่คุณไปขโมยมาจากไหนของใครเนี่ย
ผมไปเอามาจากตู้แรกเลยครับ
อ๋อคุณนี่คุณเดินไปถึงตู้แรก
ตู้แรกครับเขาก็สั่งมาประมาณ20กว่ากระบอก
นี่เขาเลือกมาแบบข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำครับ
แกะดูเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นไง
อ้าวลองดู
มา
ครับ
เฮ้ยเป็นไงล่ะดู
เนี่ยเขาบอกถ้าจะอร่อยนี่นะข้าวเหนียวดำเนี่ย
ครับ
มันต้องแห้งไง
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะดูออกเลยว่าทำมาดีถูกต้องแห้งเลยมันต้องเอาเยื่อไผ่ข้างในมาติดข้าวเหนียวให้ได้
อ่าใช่เขา เออใช่ใช่
นี่คือหลักการ
ครับแล้วกระบอกไผ่ต้องเป็นพันนะไม่ใช่ไข่อันไหนก็ได้นะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ติดหรือว่าเยื่อไผ่มันจะหนาไป
แล้วมันจะไม่อร่อย
มันจะไม่อร่อย
หลักการแบบนี้และแน่นอนครับถ้าเกิดคุณเป็นมนุษย์คุณจะกินข้าวหลาม
เออ ครับ
อยู่ข้างในแต่ถ้าคุณเป็นหมีแพนด้าคุณจะเริ่มแทะนี่ <laughs>
อ่า <laughs> อนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่าน ที่มากับ Mom and Me ด้วยนะครับ ขอให้ท่านเรื่องร่ำรวยร่ำรวยไม่ต้องเพราะว่ามีกันอยู่แล้ว นะครับใครที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็มาเลี้ยงกาแฟด้านหลังกันได้นะครับ
ตอนนี้สถานีรถไฟหัวหินเขายกขึ้นมาเป็นส่วนข้างบนซึ่งบนสูงขึ้นมามากเลยคืออันนี้แต่ตอนนี้เราจะแค่แล่นผ่านเพราะว่าเราจะไปจอดที่สวนสนปฏิพัฒน์ เราจะเดินไปขึ้นรถนะคะแต่ว่าเราจะไม่เดินลงสถานีเพราะว่าข้างนอกมันร้อนขอผ่านแอร์ก่อนเมื่อกี้เรานั่งอยู่ตู้5นี่คือตู้4
มีกี่ตู้จ๊ะ
5ตู้รวมตู้กาแฟ
เนี่ยที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้นะ
ตู้ 4
มีเป็นแบบ Window View นั่งคนเดียวเหรอตรงนี้ มาคนเดียวก็ได้
VIP
โอเคนะคะ
ทำงานการออกมันใช้เวลา
เป็นรถจากญี่ปุ่นมาเลยนะจ๊ะ
ซึ่งจะเห็นว่ามันจะแตกต่างจากรถไฟไทยตรง ไม่รู้นะแต่ว่ามีความรู้สึกว่ากระจกมันใหญ่ขึ้นแต่ไม่สามารถเปิดมารับลมได้นะมันเป็นห้องแอร์ทั้งหมด
อุ้ยเขาเพิ่งมีไม่กี่ปีเองเหรอ Since 2022 นะรถไฟขบวน
เพิ่งเราเข้ามาไม่เท่าไหร่ ใช่ใช่
royalblossom
เมื่อกี้เขาพูดว่าเป็นลิฟต์นึกว่าลิฟต์จริงๆอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เอง
วันนี้เขาเรียกลิฟต์
อ๋อเหรอ
โอ้ยตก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 
เขาเรียกลิฟต์
สถานีสวนสนปฏิพัฒน์ซึ่งจริงๆแล้วพอสถานีนี้ ปกติการรถไฟเขามีมาอยู่แล้วที่จะลงสถานีนี้แล้วคนที่มาของการรถไฟก็คือมาเสร็จก็ไปเล่นน้ำทะเล
ไปไหนนะน้ำทะเล
เพราะว่า ไปเล่นน้ำทะเลเพราะว่าโรงแรมก็อยู่ริมทะเล วันนี้เราก็คือแวะมาทานข้าวที่นี่เป็นมื้อกลางวัน
ใช่ มื้อกลางวันเป็นบุฟเฟ่ต์เขามีห้องให้เนี่ยริมทะเลด้วยนะ
นอกจากเราจะพามาทานอาหารกลางวันที่ซีพายนี้แล้วนะคะทางโอท็อปของท้องที่นี้นำมาจำหน่ายด้วยใครชอบอะไรก็ซื้อกลับไปได้เลย
ไหนดูสิ
เพราะว่าเรามารถไฟไงเราสามารถขนของได้เยอะ <laughs> จิวเวลรี่กระโปรงกระเป๋ามีสร้อยคอมีต่างหูน่ารักน่ารักนะกิ๊บเก๋
มาทริปนี้ ครบกินช้อปปิ้ง
ใช่
O63 เพิ่งออกเมื่อวานเลย O63 มี1ท่านครับมี2ท่านมี3โอ้โหเต็มแล้วฮะ N32
ใครมี3ตัวแล้วใครมี3ตัว
ใครมี3ตัวแล้วยกมือขึ้นครับ
ใครไม่มีสักตัว
นะคะแล้วก็วันนี้หวังว่าครึ่งวันผ่านไป ขอบคุณค่ะเราน่าจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขสนุกสนานนะคะ
วันนี้ลุงเปี๊ยกเขาไปชวนพี่วิลลี่มาว่ามานั่งรถไฟกันแล้วเขาทำงานขนาดนี้เกิน 100% น่ะให้อะไรเขาคะ
ได้ข้าวหลาม ได้ข้าวหลามมากระบอกหนึ่งแล้วก็ได้เต้าหู้ที่นครปฐม
ไข่ไง
ขนมไข่
ปกติให้อย่างเดียวนี่ให้3อย่างนะ
โอ้ยวันนี้ทุ่มเทเพราะบุญทุ่ม
ตอนนี้ 3:30 แล้วอันนี้เพิ่งเป็นครึ่งแรกนะเพราะเรายังไม่กลับเลยนะเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อเอาเลยทุ่มทุนขนาดนี้
สนุกกันต่อ
ค่ะและเนี่ยก็คือจุดไฮไลท์ของเราของทริปรอบนี้เพราะว่าเราตั้งใจจะให้ทุกคนได้มาสักการะกับอุทยานราชภัฏแล้วก็องค์มหาราชทั้ง7พระองค์นะคะใช่ไหมคะ
เขาบอกว่ามันมีจุดอะไรนะที่
ตรงจะมีจุดสายพระเนตรที่เหมือนแบบว่าทุกพระองค์อ่ะจะมุ่งตรงไปตรงที่
ตา
สาย
มองไปที่จุดนี้
สายพระเนตรก็คือตา แล้วก็ให้ไปขอแต่อันนี้เราจะเข้ามาใกล้นิดนึงเพื่อจะได้สักการะท่านใกล้ๆหน่อย เราขอแนะนำอย่างหนึ่งคือเวลาที่เข้ามาเนี่ยขอให้น้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยบรรยายให้เราฟังเพราะพอบรรยายแล้วเราจะรู้สึกว่าเราจะมีความรู้มากขึ้นและซาบซึ้งกับที่นี่มากขึ้น ก็มาได้มาสักการะนะเราก็มีความรู้สึกว่าท่านก็เป็นมหาราชที่คุ้มครองประเทศอยู่แล้วและในยุคนี้ก็ท่านคือผู้ที่เอาชนะทุกอย่างซึ่งเราก็รวมใจพักกันเนาะ วันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับหรอกลุ้นว่าวันนี้จะเป็นยังไงเพราะเป็นครั้งแรกที่ยังโอ Channel ร่วมมือกับ Mom and Me Story แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมันจะเหมือนว่าการท่องเที่ยวเนี้ยใครๆก็มาเที่ยวได้ไงแต่พอเวลาที่มานั่งคุยกันแล้วมีความรู้สึกเอ้ยยังมีหลายคนที่ไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราก็จะจัดให้กับพี่ๆผู้ใหญ่จริงๆก็ต้องบอกว่ายังโอเองก็ผู้ใหญ่แล้ว Mom and Me ก็อายุได้แล้วนี่แหละไม่เคยที่ไม่เคยก็มาซะแล้วการที่มากับทุกๆคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันมันทำให้คุยกันรู้เรื่องอ่ะแล้วมันทำให้มีความสุขถ้ายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวจะไปกระซิบ Mom and Me อีกว่าเขาจะจัดอีกไหมเขาจะจัดที่ไหนอีกเพราะว่าเห็นเขาลงเพจแล้วว่าเขาจะมีทริปหน้าต่อไปแต่ยังโอเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะจัดที่ไหนร่วมกับเขาหรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าผลตอบรับดีรอบนี้เราก็จะไปกันอีกค่ะยังโอ Channel หมายถึงว่าสูงวัยแต่ใจเด็ก Mom and Me ก็คือสูงวัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะเที่ยวตามที่สูงวัยไปไหวงั้นไว้ใจเราได้ค่ะ Mom and Me กับยังโอ Channel ค่ะเป็นไงคะทริปเป็นไงคะ
ผ่านพ้นไปด้วยดีคิดว่าด้วยดีนะเพราะยังไม่ได้กลับถึงกรุงเทพไงแต่ว่าน่าจะโอเคคลิปแรกอ่ะ
อืม อืมก็โอเคทุกคน
ก็
happy
ครับคิดว่า happy
โอเคค่ะ
เนาะ ครับแล้วเดี๋ยวไปขึ้นรถไฟขากลับกัน
ที่การขึ้นรถไฟขากลับอ่ะคือเมื่อกี้ขามาก็แบบนี้ขากลับเราก็จะต้องไปขึ้นตรงนั้นที่เขาเรียกว่าลิฟต์เนี่ย
ขามายังไงขากลับก็อย่างนั้นแหละ
เออได้ป่ะได้ป่ะ
เรามายังโอได้ไหมเนี่ย
วันนี้เป็นไงคะ
ปิติค่ะใช่ปิติแล้วก็
ตีไหมครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยหายเหนื่อยเพราะอากาศกำลังดีนะช่วง
ไม่เหนื่อยเลย
ค่ะไม่ร้อน
นี้ร้อนมากแล้วก็ลมก็นิ่งตอน
โชคดีมาก ฝนไม่ตก
ใช่วันนี้มากับคุณโยทัศวรรณเพราะว่าทุกคนที่กลับไปเนี่ยเราจะมีความชีวิตที่ดีแล้วก็ชโยชโยชโย อย่างนี้เลย
เดี๋ยวจะขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็เปิดตัว ศิลปินไงถามว่าไม่รู้ทำ
ค่ะ
คอนเสิร์ต
อะไรก็ลงบทจอยแล้วกัน
ค่ะแล้วเต้นยังไงก่อนเต้นยังไงลงบนดอยลงบนดอย
มันต้องพอขึ้นมาปุ๊บก็ลมบดใจลมบดใจได้มีจังหวะที่ไหนลมบดใจเนี่ยนะโอเคนะ4 3 2ขึ้นยืน ลมบดใจลมบดใจ มีจังหวะที่ไหนลมบดใจ
เป็นอะไรเนี่ย
ได้ให้เป็นใส่เพลง
เป็นการรวมตัวของยังโอ Channel กับ Mom and Me ก่อนหน้านี้ลุ้นนะ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับนะว่าเราจะเป็นยังไงอะไรยังไง เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เรา มันเกิดจากการคุยที่ไม่ตั้งใจอ่ะ
เหมือนคุยเล่น
เข้าใจป่ะคุยเล่นๆแต่วันนี้มันทำเป็นจริงแล้ว แล้วทุกคนมีความสุขอ่ะแล้ว happy มากใช่ไหมคะ
สำเร็จครับแล้วก็คนที่มาด้วยเขา happy เนาะ
ๆใช่ คือดีใจที่สุดตรงที่คนที่มาด้วยบอกว่าจองเลยนะจองเลยนะว่าอะไรจะอีกอะไรอย่างเงี้ย คือพอเขา happy แล้วแบบอาหารอร่อย อร่อยทุกมื้อ จะให้แบบไม่ต้องหิวกันเลยใช่ไหมไม่มีช่องว่างคือแบบเราก็อยากให้เต็มที่
กำลังดีไม่เร่งมากเขาบอกนะกำลัง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ทำให้เราอิ่มเอมกับการที่ได้จัดแบบนี้ แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้ ซึ่งเราคงต้องไปคุยกันต่อว่า เราจะทำแบบนี้อีกไหม
ทำไหมคะ
ทำ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบรถไฟและอยากจัดมากแต่ว่ายากถ้าไม่ได้ขวัญนะครับมามันมีนะครับช่วยกันจัดนะครับ สำเร็จไม่ได้เลยก็ทีมนี้ happy ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเราไม่ว่าจะเป็นคนที่มาด้วยคิดว่าทุกคนมีความสุขจริงๆ
เรามาดูกันว่าเราจะจัดกันอีกไหม
อยากให้มีอีกอย่างแน่นอนนะแล้วก็ทริปรถไฟแบบนี้คิดว่าไปกับใครก็จะเป็นรูปแบบนึงแต่ไปกับเราไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะคะ
แน่นอน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปอย่างนี้เลยเหรอ ถ่ายรูปกับ FC
ถ่ายรูปกับ FC ฮะ เราบอกแล้ววันนี้ถ่ายกันกระหน่ำเลย ซัดให้เต็ม
ทำอะไรกันนะ
เอารูปมาให้ดูเอารูปเก่ามาให้ดู
นี่คนนี้สวยจังเลยใครเนี่ยนางเอกคนนี้ใครอ่ะบ้าบอ
ให้ดูดิ
นี่ดูสิใครไม่รู้ล้อหล่อเกิน
ใส่แว่นทำไมก่อน
ในยุคนั้นมั้ง
ต้องมีอะไรแล้วล่ะ
ไม่รู้ต้องมีอะไรละลากันในยุคนั้นเพื่ออะไรไม่รู้เลย
ใส่แว่นทำไมดูว่ามันมืดๆเหมือนแบบว่าทัศนศึกษาแล้วมานั่งชมวิวเรียงกันไปหมดเลยอ่ะ
นะเหมือนบ้านบางแคปล่อยงานปล่อยออกมา
บ้านบางแค
แล้วไม่เคยเจอไง
อันนี้เขาเป็น wellness นะจ๊ะ
อ๋อเนี่ย